สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กับช่องปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะนะจ๊ะ วันนี้เฮาสิพาไปเลาะไสว่าซั้นเฮาสิมาไปเลาะแถวตลาดวังหลังเด้อจ้า ตลาดวังหลังอยู่ข้างๆโรงพยาบาลศิริราชเด้อจ้าเด้อ ข้างๆริมแม่น้ำเจ้าพระยา ของกินหลายหลาย เบิ่งเฮาได้แล้วของกินหนึ่งอย่างเจ้านี้ซื้อประจำจ้ะ
เออจ่ายสดค่ะ
อร่อย ก่อนที่เราจะไปเลาะนะคะ ก่อนอื่นใดค่ะ เราต้องไปหาอะไรกินรองท้องก่อนค่ะ นี่ค่ะ มีศูนย์อาหารนะคะ ข้างๆค่ะ ข้างๆโรงพยาบาลศิริราชเลยค่ะ ในซอยค่ะ ในซอยนี้ก็ของกินเยอะนะคะ เบิ่งบ่นะพี่น้อง จะสิกินหยัง ของกินหลายหลาย เราได้แล้วนะคะ ขนมจีนน้ำยาปูค่ะ เจ้านี้ก็อร่อยนะคะ ผัก ดูผักพี่น้อง ผักหลายหลาย ข้อยไปแห่งตัวกินผักอยู่ ผักเขาสิบ่เบิดซะบ่หือ เราได้ขนมจีนและเสียงที่เราต้องเตรียมกันต่อไปคือน้ำนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่เด้อ ข้อยได้น้ำนี่ฝุ่นไฟเด้อ ถ้าเราบ่มีน้ำนี่เราต้องตายแน่ๆ เพราะว่าขนมจีนเราต้องเผ็ด ต้องเตรียมไว้ก่อนค่ะ ได้แล้วค่ะ น้ำขนมจีนค่ะ มากินกันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ รสชาติก็เผ็ดได้ใจอีหลีตัว ถึงเวลาที่เราสิมานั่งพูดคุย เมามอยฝอยแตกแล้วนะคะพี่น้องเด้อ ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามเป้นะคะ ถ้าเกิดก่อนติดตามนะคะ ดูคลิปสัก สองสาม นาทีก่อนติดตามนะคะ คอมเมนต์ด้วยยิ่งดีค่ะ จะได้ไม่หลุดค่ะ พอติดตามเสร็จแล้วก็กลับมาเยี่ยมกันบ่อยๆนะคะ เป้ก็จะกลับไปเยี่ยมเพื่อนๆเหมือนกันค่ะ อย่าทิ้งกันไว้กลางทางนะคะ คิดฮอดใจเขาใจเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ไปติดติดตามกันแล้วก็ทีมกันบ่ดีเด้อค่ะเด้อ เราต้องผ่านกฎไปนำกันนะคะพี่น้องเด้อ สู้ๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ทุกคนเลยจ้า อย่าเว้าหลายยายห่างพี่น้องเนาะ โอ้ย เบิ่งดูพุ่นนะ แซ่บแซ่บ เผ็ดก็เผ็ด จักสิว่าแนวใด เผ็ดบ่ปานใด อากาศร้อนนำนี่นะปัญหา ตอนนี้ประมาณสัก สิบเอ็ดโมงนะพี่น้องเด้อ อากาศร้อน มื้อนี้ข้อยสิพาไปอั่น ย่างวังหลังแล้วข้อยก็สิไปอั่น วัดอั่น วัดระฆังเด้อค่ะเด้อ ติดตามคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อ ข้อยสิลงวัดระฆังให้เบิ่ง ข้อยสิพาไปเฮ็ดบุญ คลิปนี้มันสิยาวโพด พี่น้องสิรำคาญ แล้วข้อยสิพาไปท่าพระจันทร์พร้อม ข้อยสิเอาพระไปเลี่ยมนะคะ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิได้คลิปหรือบ่ เปิดก่อนเด้อค่ะเด้อ ติดตามเด้อค่ะเด้อ จะได้บ่พลาดคลิปต่อไปของข้อยเด้อค่ะเด้อ ข้อย ตอนนี้ข้อยยุบมากรุงเทพนะคะเด้อ มาเลาะ ฟัง ฟังคำเลาะเด้อค่ะข้อยนี่ มาทำธุระค่ะ มาพาลูกมาทำธุระนะคะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาเดิน แต่ก่อนก็อยู่แถวนี้นะคะ เป็นผีเป็นอดีตอยู่แถวนี้ แถวเสาธงค่ะ ตรงนั้นนี่เดินประจำ เข้าซอยใดเข้าออก แต่ว่าแต่คนยังไม่ได้เฮ็ด ยูทูบ ก็เลยบ่ถ่ายพี่น้องเบิ่งค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เป้นำเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะทุกๆ sub นะคะขอบคุณมากค่ะ